วันนี้ผมจะมารีวิว ผลเมกม่าตื่นนะครับผมนะฮะ พร้อมแล้วไปดูกัน skill แรกคือ skill นี้อ้าวเรียบร้อย โอเค เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่แป๊บหนึ่งนะครับพระชุพระชุท่านผู้ชมนะฮะ อ่าซึ่งด้วย skill Z นะฮะ เป็น skill ที่แบบว่าเหมือนยิงปืนเลยนะฮะถ้าเท่าที่ผมเข้าใจนะฮะ skill ที่สองเหมือนเป็นการพุ่งนะฮะ อ่า skill ที่สามนะฮะ ก็เป็นเหมือนปล่อยลูกบอลนะ เท่าที่ผมดูเนี่ย skill F นะฮะ เป็น skill บินนะฮะ แถมเวลาบินเสร็จเนี่ยมันจะสร้าง damage ด้วยนะฮะ skill สุดท้ายเป็น skill ulti นะฮะ ซึ่งโคตรตอนใช้แรกๆคือ lag เลยนะฮะ และปอลอมันสามารถเดินและสามารถเดินบนน้ำได้ด้วยนะ คิดเอาแล้วกันโกงขนาดไหนอะบินได้ลงน้ำได้อะเออโคตรตึงนะฮะ อ่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe กันด้วยนะครับผม